เทคนิคการฉีดอาหารเสริมทางใบทุเรียนเล็ก ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ อ่าอันนี้ก็ครบเวลาอ่าหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากที่ทุเรียนเล็กของผมนะครับในแปลงผมเริ่มมีการแตกยอดนะอ่าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า อ่าถ้าเป็นช่วงที่มีการแตกยอดเนี่ยผมจะฉีดพ่นอาหารเสริมเนี่ยทุกๆเจ็ดวันนะครับซึ่งวันนี้มันก็เป็นเข้าช่วงอ่าเจ็ดวันพอดีนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับแดดเริ่มออกอ่อนๆนะพอดีว่าช่วงบ่ายเนี่ยผมมีภารกิจนะครับปกติแล้วผมจะฉีดช่วงบ่ายนะ เย็นๆนะครับก็คืออ่าช่วงเช้าผมจะลดน้ำนะครับลดน้ำทุเรียนนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายผมจะเข้ามาฉีดเลยนะเพราะว่า อ่าสปริงเกอร์ของผมนะครับมันจะมีการโดนใบทุเรียนบ้างนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อรดน้ำเสร็จผมก็จะฉีดเลยนะครับไม่งั้นแล้วไอ้ตัวสปริงเกอร์น้ำมันจะไปชะล้างไอ้ตัวพวกอาหารเสริมออกมาได้นะในแปลงของผมที่เป็นทุเรียนเล็กนะครับเพราะฉะนั้นอ่าผมจะฉีดวันที่ผมรดน้ำเลยนะครับอ่า ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็จะใช้ตัวที่ผมใช้อยู่ปกติเลยนะก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเอามาจำหน่ายนะผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ปัจจุบันผมก็ได้เอาเข้ามาขายด้วยนะครับแล้วก็ใช้เองด้วยนะก็จะมี สาหร่ายทะเลนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุรวมนะครับแล้วก็มีตัว เร่งการกินอาหารที่ผมเรียกว่ายาบ้าพืชนั่นเองนะวันนี้ผมก็จะฉีดสามตัวนี้นะครับหลักๆนะครับในการช่วยเสริมนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับที่มีการแตกยอดนะครับเพื่อที่จะให้เขากระตุ้นการทำงานของเขานะครับตัวสาหร่ายนะครับก็จะไปกระตุ้นการแบ่งเซลล์การขยายเซลล์นะครับให้ยอดมันยาวขึ้นนะครับตัวแร่ธาตุรวมนะครับก็จะทำให้ใบทุเรียนของเราเนี่ยมันสีเขียวเข้มขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวยาบ้าพืชนะครับก็จะไปช่วยเร่งกระบวนการสังเคราะห์แสงการกินอาหารของต้นทุเรียนนะครับ มันจะไปช่วยส่งเสริมนะครับให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยแตกยอดได้ยาวนะครับใบใหญ่ขึ้นนั่นเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ต้องประกอบกับทั้งทางดินด้วยนะครับอ่าไม่ใช่ว่าใช้ทางใบแล้วทางดินไม่ใช้เลยมันก็ไม่ได้นะครับผมอ่ะจะใช้ควบคู่กันไปนะครับอ่ะอัตราส่วนผสมนะครับของผมนะครับทุเรียนผมทั้งหมดสี่สิบห้าต้นนะครับผมจะใช้ผสมน้ำ สิบสองลิตรนะครับคืออดีตเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมใช้แค่สิบลิตรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเขามีเริ่มกามีเริ่มแตกยอดออกมานะครับจำนวนใบมันก็เยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าตอนนี้ผมใช้สิบสองลิตรนะครับอ่าสาหร่ายทะเลนะครับผมก็จะใช้แค่สิบสองซีซีนะครับอ่าก็คือผมจะใช้ที่ค่าต่ำสุดนะครับปกติแล้วสาหร่ายทะเลเนี่ยมันจะ อัตราที่ข้างขวดระบุก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะ แต่ว่าของผมนะผมจะใช้ค่าต่ำสุดนะครับคือ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะ ผมผสมผมผสมน้ำ สิบสอง ลิตรนะครับ ผมก็จะใช้ตัวสาหร่ายทะเลเนี่ย สิบสอง ซีซี นะครับ อ่า อันนี้คือหนึ่งสลิงพอดีนะ หนึ่งสลิงมันจะได้ สิบสอง ซีซี พอดีนะครับ อ่า ผมจะจะใช้สลิงอย่างนี้นะครับ ดูดปุ๋ยที่เป็นน้ำนะครับ เพื่อง่ายนะครับ แล้วก็เพื่ออ่าเป๊ะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยจะเป็นยาต่างๆนะครับ ถ้าเรา overdose เขาเกินไปเนี่ย มันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะ อ่า ไม่ควรที่จะ overdose เยอะนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จะฉีดลงไปกับน้ำนะครับ โอ้ย น้ำ สิบสอง สิบสอง ลิตรนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างสลิงหน่อยนะครับ ล้างสลิงสักนิดนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะ ไอตัวสาหร่ายทะเลนะครับ ผมจำหน่ายอยู่ราคา หนึ่ง ลิตรนะครับ สามร้อยสี่สิบ บาทนะ อ่า ใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี นะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะ ขวด หนึ่ง ลิตรเนี่ย มันจะผสมน้ำได้ประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ลิตรนะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ลิตรนะครับ ตัวตัวนี้นะครับโอ้ยใช้ได้นานนะครับ ของผมเองเนี่ย สี่สิบห้า ต้นเนี่ยใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เกือบปีเลยนะ บอกเลยนะครับ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่ะ ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวแร่ธาตุรวมนะครับ แร่ธาตุรวมก็อัตราการใช้มันก็จะเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบกรัมนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะ หรือ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะ ผมผสม สิบสอง ลิตรนะครับ ผมก็จะใช้แค่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องพูนมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เป็นแร่ธาตุรวมมันก็จะเป็นผง แบบนี้นะครับ เป็นผงละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ต่อการใช้ น้ำ สิบสอง ลิตรของผมนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวแร่ธาตุรวมนะครับ ผมก็ขายอยู่ที่ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ สามร้อยสี่สิบ บาทเช่นกันนะครับ ตัวนี้ใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ หนึ่งกิโลเนี่ยมันจะผสมน้ำได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลิตรนะ อยู่ที่ความเข้มข้นที่ท่านผสมนะครับ อ่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลิตรนะตัวนี้นะครับ สามร้อยสี่สิบ บาทนะ ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว อ่ายาบ้าพืชนะครับ หรือตัวเร่งการอ่า กินอาหารของ ต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้น้อยนะครับ มันจะใช้แค่ประมาณอ่าปลายปลายช้อนชาก็พอนะครับ หน่อยเดียวจริงๆนะครับ นิดเดียวนะครับ นี่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้ สองถึงสี่ กรัมนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะอ่าประมาณครึ่งช้อนชาได้นะครับ ถ้าท่านผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะ แต่อย่างของผมนะครับ ผมผสมแค่ สิบสอง ลิตรนะครับ ผมก็ใช้แค่ ครึ่งของครึ่งช้อนชาประมาณนั้นนะครับ หน่อยเดียวนะครับอ่าตัว ยาบ้าพืชตัวนี้นะครับ ผมจำหน่ายอยู่ที่ ส สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับมันขนาดบรรจุมันสี่สิบกรัมนะครับ อัตราการใช้คือสองถึงสี่กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอ่าอันนี้คือเป็นชุดทางใบนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวสารจับใบนะครับ สารจับใบเนี่ยอ่า ผมจะใช้แค่หนึ่งซีซีนะครับโดยการใช้สลิงดูดขึ้นมานะหนึ่งซีซีนะครับ หนึ่งเพราะว่าผมผสมน้ำแค่อ่าสิบสองลิตรนะคือตัวนี้เนี่ยอัตราการใช้เนี่ยมันหนึ่งถึงสองซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ ตัวสารจับใบเนี่ยผมจำหน่ายอยู่ที่ อ่าสี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ ขนาดสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย จะผสมน้ำได้ สองพัน ถึง ห้าพัน ลิตรเลยนะตัวนี้ประหยัดมากนะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ประหยัดมากผมบอกเลยนะครับอ่าผมใช้ มาเนี่ย นานมากนะครับ เกือบจะสองปีแล้วนะครับยังไม่หมดขวดเลยนะยังไม่หมดขวดเลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อผสมเสร็จแล้วเราก็ คนครับผสมให้มันเข้ากันนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปฉีดพ่นทางใบนะ โอเคครับได้ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ฉีดพ่น สำหรับการฉีดพ่นนะครับผมก็จะฉีดบนบนใบเนี่ยนะผมจะไม่ได้ฉีดใต้ใบนะครับเพราะว่าไอ้ประสิทธิภาพของสารจับใบของผมเนี่ยเขาสามารถแทรกซึมได้ ถึงระดับเซลล์พืชอยู่แล้วนะครับมันจะแทรกซึมได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องเน้นที่ใต้ใบนะครับแล้วก็พ่นการฉีดพ่นนะครับ ก็เอาแค่ใบมันเปียกก็พอนะครับไม่ต้องให้ถึงกับไหลหยดปลายใบเยอะนะผมจะไม่ฉีดให้มันหยดเยอะนะครับผมจะฉีดแค่พอเปียกๆก็พอนะครับเป็นละอองก็พอนะแล้วก็ ช่วงที่ฉีดเนี่ยต้องอ่าถ้าจะให้ดีก็คือเป็นช่วงที่ แดดอ่อนๆหรือไม่มีแดดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีลมด้วยนะอ่าแต่ว่าวันนี้จำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายผมมีภารกิจนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องฉีดช่วงเช้านะครับมันก็จะมีแดดหน่อยๆนะครับก็ฉีดนี่นะครับ มันก็จะมีลมอยู่บ้างนะครับ ผมก็จะฉีดบนใบนะครับ ไม่ได้ฉีดใต้ใบนะ ฉีดประมาณนี้นะครับเอาพอให้ เปียกๆก็พอนะครับไม่ต้องถึงกับหยดนะ ไม่ต้องถึงกับหยดเยอะนะครับ
ฉีดให้ทั่วทรงพุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับพอครับประมาณนี้พอครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ